Zontes 368D 2025 ครับ มีจุดเด่นตรงไหนบ้างครับ ไปดูตามนี้เลยครับผม จอ TFT 6.75 นิ้ว เปลี่ยน interface ได้ 4 แบบ มีเซ็นเซอร์วัดแรงดันลมยาง เชื่อมแอป Zontes Smart แล้วก็สามารถ Mirror หน้าจอโทรศัพท์ขึ้นมาที่จอได้ครับ มีระบบ TCS เปิดปิดได้ มี backlight ตรงประกับเร่ง และเลือกโหมด E และ S ได้ครับ ตรงนี้ก็ S ก็จะสปอร์ตครับแรงหน่อยครับ เปิดฝาถังน้ำมันด้วยปุ่มง่ายๆครับ ความจุถัง 12 ลิตร และก็เปิดเบาะได้จากปุ่ม Seat นะครับ ส่วนฝาถังก็จะเป็นปุ่ม Fill นั่นเองครับ กุญแจเป็น keyless 3.0 IP67 ครับ ใช้งานง่าย เข้าใกล้ 1.5 เมตรก็ใช้งาน work เลยครับ มี Parking Brake แล้วก็มือเบรกนั้นสามารถปรับระดับได้ง่ายๆ หมุนปรับแค่นี้เองครับ ไฟหน้า LED Projector 4 ตัว แยกไฟสูงต่ำสว่างชัด เครื่องยนต์ 368 cc ระบายความร้อนในน้ำ แรงม้าสูงสุดถึง 38.2 แรงม้า ด้านหน้าคาลิเปอร์ J จวนครับจากสเปนครับผม เป็นปั๊ม Radial Mount พร้อมกับระบบ ABS แบบ 2 Channel Floorboard ขนาดกว้างวางเท้าง่าย ครอบท่อสีดำดีไซน์ match กับความสปอร์ตของตัวรถที่ออกแบบมาให้มีขนาด compact ดูเป็น City Sport ที่เล็กขี่ง่ายสำหรับสีที่เห็นอยู่นี้คือสีเทาม่วง Dark Bright Grey Gloss Purple Flip Pop ซึ่งก็สวยงามน่าใช้สำหรับ 368D คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าลองทีเดียวครับ